ระวังหูของเราดีกว่าเฝ้าปิดปากคนอื่น การพูดตรงเป็นสิ่งที่ดี แต่ทว่าถ้าไม่ตรงคน ไม่ตรงเรื่อง ไม่ตรงกาลเทศะ พูดเมื่อไหร่ก็จะหายนะเมื่อนั้น จงรักษาความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ คนเดี๋ยวนี้มันจัญไร รักษาความถูกใจมากกว่าความถูกต้อง กรรมนี้เป็นเรื่องใหญ่โตมากที่สุด ไม่มีอะไรเหนือกรรม โลกอันนี้ไม่มีสิ่งใดเหนือกรรม ถ้ามีคนมาบอกว่าเราเป็นหมา เราจะโกรธเขาไหม ถ้าโกรธเราก็เป็นหมาอย่างที่เขาว่า คนทำความดีแต่ไม่ละเว้นความชั่ว ก็เหมือนคนแต่งตัวดีแต่ไม่ได้อาบน้ำ สร้างบุญใช้สติไม่ต้องใช้สตังค์ พวกเราหาแต่สตังค์ไม่หาสติกันเลย คนดีจริงจะรู้ตัวว่ายังเลวตรงไหน และจะไม่ด่าคนอื่น เพียงเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น